ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้เราจะพาไปดูอาณาจักรธุรกิจของไทย ที่หลายคนอาจคุ้นเคยกับแบรนด์ และเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มีบริษัทไหนบ้างที่เป็นผู้นำตัวจริง พร้อมเปิดเบื้องหลังความสำเร็จ และเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเขา โดยการจัดอันดับจาก Brand Finance ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเลขมูลค่าหุ้น แต่คือมูลค่าของความผูกพันที่พวกเขาสร้างขึ้นมาตลอดหลายสิบปี ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากอันดับที่ 20 ไปจนถึงอันดับที่ 1 เริ่มต้นที่อันดับ 20 ช้าง แบรนด์เบียร์ระดับตำนานของบริษัทไทยเบเวอเรจครับ แบรนด์นี้เริ่มต้นขึ้นในปี 2337 โดยคุณเจริญสิริวัฒนภักดี เจ้าของอาณาจักร TCC Group ผู้มองเห็นโอกาสในตลาดเบียร์ มูลค่าแบรนด์ของช้างอยู่ที่ 316 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ในแง่ของมูลค่าตลาดของบริษัทไทยเบเวอเรจนั้น สูงถึงกว่า 2.3 แสนล้านบาท ช้างไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่ม แต่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ การเฉลิมฉลอง และการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย ขยับมาจากกลุ่มเครื่องดื่มบ้าง อันดับที่ 19 Big C โดย Big C เป็นแบรนด์ค้าปลีกที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า 30 ปี โดยมีต้นกำเนิดจากบริษัท Central Retail Corporation ก่อนจะเปลี่ยนมือมาอยู่ในเครือข่ายของกลุ่มบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ ซึ่งมีคุณเจริญสิริวัฒนภักดี เป็นเจ้าของ มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 338 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 1.7 แสนล้านบาท Big C คือตัวแทนของความคุ้มค่าและครบครัน พวกเขาเป็นแหล่งรวมสินค้าที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของทุกครอบครัว มาดูวงการการเงินธนาคารที่อยู่ในอันดับที่ 18 TMB ธนชาต หรือที่เรารู้จักกันในนาม TTB นี่คือเรื่องราวการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ของสองธนาคารยักษ์ใหญ่ คือธนาคารทหารไทย และธนาคารธนชาต โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างธนาคารที่แข็งแกร่ง และตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 362 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมูลค่าตลาดของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 1.79 แสนล้านบาท TTB มุ่งมั่นที่จะทำให้การเงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน ด้วยนวัตกรรมทางการเงินที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และการบริการที่เข้าถึงได้ง่าย กลับมาที่วงการเครื่องดื่มชูกำลัง อันดับที่ 17 คือคาราบาว แบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังที่สร้างความแตกต่างด้วยพลังแห่งศิลปะ ก่อตั้งขึ้นในปี 2552 โดยคุณเสถียรเศรษฐสิทธิ์ ผู้มองเห็นโอกาสในการสร้างแบรนด์ที่เข้าถึงผู้ใช้แรงงาน โดยมีคุณยืนยงโอภากุล หรือแอดคาราบาว ผู้เป็นศิลปินเพื่อชีวิตระดับตำนาน เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและสร้างแบรนด์ มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 376 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มูลค่าตลาดของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 46,000 ล้านบาท ถือเป็นแบรนด์ที่มีการเติบโตของมูลค่าแบรนด์ที่สูงถึง 63% มาต่อกันกับอันดับที่ 16 ได้แก่ BDMS หรือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการครับ นี่คืออาณาจักรโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากโรงพยาบาลเอกชนเล็กๆ ที่ก่อตั้งโดยนายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถ ผู้สร้างอาณาจักรธุรกิจโรงพยาบาลอย่างยิ่งใหญ่ มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 382 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทสูงถึงประมาณ 2.87 แสนล้านบาท BDMS คือสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศทางการแพทย์ และมาตรฐานการรักษาพยาบาลระดับสากล อันดับที่ 15 Home Pro แบรนด์ค้าปลีกสินค้าเพื่อบ้านที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานกว่า 2 ทศวรรษ มีจุดเริ่มต้นในปี 2539 โดยคุณอนันต์อัศวโภคิน ซึ่งเป็นเจ้าของอาณาจักร Land and House Home Pro เริ่มต้นจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องเรือน และขยายธุรกิจจนครบวงจร มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 428 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมูลค่าตลาดของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 2 แสนล้านบาท Home Pro เป็นเหมือนเพื่อนแท้ของคนรักบ้าน ด้วยสินค้าที่ครบครัน และบริการที่ครอบคลุม อันดับที่ 14 เป็น airline นั่นก็คือการบินไทย สายการบินแห่งชาติที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2430 โดยรัฐบาล มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 485 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทนั้นสูงถึงกว่า 3.9 แสนล้านบาท มูลค่าแบรนด์ของการบินไทยไม่ได้มาจากตัวเลข แต่มาจากความทรงจำที่อบอุ่นและภาพลักษณ์ของความเป็นการบินไทยที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยการบริการที่เปี่ยมด้วยไมตรีจิตและวัฒนธรรมอันงดงามทำให้แบรนด์นี้เป็นความภาคภูมิใจของชาติ ส่วนอันดับที่ 13 คือเดลต้า
ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกที่มีฐานการผลิตหลักในประเทศไทย
ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์จากไต้หวัน มูลค่าแบรนด์อยู่ที่
โดยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2531
519 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าตลาดที่พุ่งทะยานสูงถึง
ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Delta Inc.
8.02 แสนล้านบาท
เดลต้าเป็นผู้นำระดับโลกด้านการผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์ Power Supply และพัดลม
เดลต้าคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนเทคโนโลยีแห่งอนาคต ตั้งแต่ชิ้นส่วนในสมาร์ทโฟน ไปจนถึงระบบควบคุมพลังงานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
Brushless ด้วยความเชี่ยวชาญในด้าน Power Electronics
และ Data Center
สู่การพัฒนาโซลูชันอัจฉริยะสำหรับ
อันดับที่ 12 ได้แก่
งานใน
ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารที่เก่าแก่ และเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจไทยมาอย่างยาวนาน ก่อตั้งขึ้นในปี 2487 โดยคุณชินโสพลพนิก เพื่อเป็นธนาคารสำหรับนักธุรกิจจีนในไทย มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 126 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 2.84 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ธนาคารกรุงเทพสร้างความน่าเชื่อถือด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน ควบคู่ไปกับนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่ง โดยเฉพาะการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการเงินที่ล้ำสมัย ยังอยู่กับธนาคารกับอันดับที่ 11 ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หนึ่งในธนาคารพาณิชย์ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ก่อตั้งขึ้นในปี 2488 ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศในปัจจุบัน มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 692 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 1.7 แสนล้านบาท กรุงศรีโดดเด่นด้วยบริการที่เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรกับลูกค้าทุกกลุ่ม ในอันดับที่ 10 คือ Indorama Ventures บริษัทที่ก่อตั้งขึ้นโดยคุณอาลกโลหิยา นักธุรกิจเชื้อสายอินเดีย ผู้มองเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 729 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าตลาดที่อยู่ที่ประมาณ 1.91 แสนล้านบาท พวกเขาเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ PET และเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มและบรรจุภัณฑ์ อันดับที่ 8 และอันดับที่ 9 เป็นของกลุ่มธนาคาร อันดับที่ 9 ธนาคารกรุงไทย ธนาคารของรัฐที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการให้บริการทางการเงินแก่คนไทยในวงกว้าง ก่อตั้งขึ้นในปี 2509 มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 742 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 2.65 แสนล้านบาท พวกเขาได้สร้างความน่าเชื่อถือและความผูกพันผ่านโครงการ และนโยบายของรัฐบาลมาดี โดยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงคนไทยเข้ากับระบบเศรษฐกิจได้อย่างราบรื่น ส่วนอันดับที่ 8 คือธนาคารกสิกรไทย หนึ่งในผู้นำด้านนวัตกรรมทางการเงินและดิจิทัลแบงกิ้ง โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2488 ซึ่งเป็นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2
โดยมีนายโชติล่ำซำและญาติมิตรชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง
ในระยะแรกมุ่งเน้นลูกค้ารายย่อยที่เป็นเกษตรกร ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศที่ฝืดเคืองอยู่ในเวลานั้นเกิดความคล่องตัวขึ้น มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 752 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 2.22 ล้านบาท กสิกรไทยสร้างภาพลักษณ์ของความทันสมัยและความน่าเชื่อถือให้กับผู้ประกอบการและคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเทคโนโลยีและธุรกิจสตาร์ทอัพ อันดับที่ 7 คือรวงข้าว ซึ่งเป็นแบรนด์สุราขาวของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด เช่นเดียวกับเบียร์ช้าง แบรนด์นี้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับการเข้าซื้อกิจการของโรงงานสุราของรัฐบาลในยุคนั้น โดยมีคุณเจริญสิริวัฒนภักดีเป็นผู้ปลุกปั้น มูลค่าแบรนด์ของรวงข้าวอยู่ที่ 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเป็นส่วนหนึ่งของมูลค่าตลาดของบริษัทไทยเบเวอเรจที่สูงกว่า 2.3 แสนล้านบาท รวงข้าวไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่เป็นแบรนด์ที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทย โดยเฉพาะในกลุ่มคนรากหญ้าและในต่างจังหวัด ซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง และอำนาจทางการตลาดที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง มาดูอันดับที่ 6 นั่นก็คือ Central Retail อาณาจักรค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นโดยตระกูลจิราธิวัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจของไทย มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มูลค่าตลาดของบริษัทสูงกว่า 3.5 แสนล้านบาท Central Retail เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้งและสร้างประสบการณ์ที่พิเศษให้กับผู้บริโภค ด้วยร้านค้าที่ครอบคลุมทุกความต้องการ ตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าไปจนถึงร้านค้าเฉพาะทาง อันดับที่ 5 เป็นไทยพาณิชย์ หนึ่งในธนาคารที่เก่าแก่ที่สุด แต่มีการปรับตัวที่รวดเร็วที่สุด ก่อตั้งขึ้นโดยบรมราชโองการในรัชกาลที่ 5 เพื่อเป็นธนาคารของคนไทย มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 805 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทแม่ SCBX อยู่ที่ประมาณ 4.2 แสนล้านบาท ไทยพาณิชย์สร้างความน่าเชื่อถือด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน ควบคู่ไปกับนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่ง โดยเฉพาะการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการเงินที่ล้ำสมัย
อันดับที่ 4 บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน บริษัท True นั้นมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคา มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 834 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 3.9 แสนล้านบาท ธุรกิจหลักของ True คือ ผู้นำธุรกิจโทรคมนาคม และเทคโนโลยีในประเทศไทย ให้บริการครบวงจร ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือ เช่น True Move H อินเทอร์เน็ตบ้าน True Online โทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิก ในนาม True Vision รวมถึงบริการดิจิทัล และโซลูชันสำหรับองค์กรต่างๆ True ก่อตั้งขึ้นในฐานะบริษัทโทรศัพท์พื้นฐาน ก่อนจะขยายสู่ธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่ และอินเทอร์เน็ต การควบรวมกิจการกับ dtac ในปี 2566 ทำให้ True ขึ้นเป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่ง ในแง่ของจำนวนผู้ใช้งาน และเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของประเทศ เล่เรียงมาจนอันดับที่ 3 แล้ว นั่นก็คือ SCG หรือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด ก่อตั้งโดยพระบรมราชโองการในรัชกาลที่ 6 เพื่อผลิตปูนซีเมนต์ทดแทนการนำเข้า มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 837 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 4.02 แสนล้านบาท SCG ไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตวัสดุก่อสร้าง แต่ยังเป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ และเป็นแบรนด์ที่ยืนหยัดในเรื่องธรรมาภิบาล และความรับผิดชอบต่อสังคมมาอย่างยาวนาน อันดับที่ 2 AIS ผู้ครองบัลลังก์ในวงการโทรคมนาคมมาอย่างยาวนาน มีจุดเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้บริการเพจเจอร์ในปี 2533 และได้พัฒนาสู่การเป็นผู้นำด้านโทรศัพท์มือถือที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศ ก่อตั้งโดยคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 1,023 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 8.08 แสนล้านบาท AIS สร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ด้วยความเชื่อมั่นในเรื่องคุณภาพเครือข่าย และการบริการลูกค้า และแล้วอันดับที่ 1 ผู้ครองบัลลังก์แบรนด์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ ปตทครับ ปตท เป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติที่อยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาล และมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศตั้งแต่ปี 2528 มูลค่าแบรนด์สูงถึง 2,217 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มูลค่าตลาดสูงถึงกว่า 8.99 แสนล้านบาท มูลค่าแบรนด์ของปตทไม่ได้มาจากธุรกิจน้ำมันเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยอย่างแท้จริง ทั้งสถานีบริการน้ำมัน ร้านกาแฟอเมซอน และธุรกิจพลังงานอื่น ๆ อีกมากมาย และนี่คือเรื่องราวของ 20 บริษัทไทยผู้ยิ่งใหญ่ ที่ไม่ได้เป็นแค่ชื่อหรือโลโก้ แต่คือผู้สร้างงาน ผู้ขับเคลื่อนนวัตกรรม และผู้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยอย่างแท้จริง หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เห็นถึงศักยภาพของธุรกิจไทย ถ้าหากว่าท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมทีกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ จากช่องเมทีของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
Please click like and subscribe.